ไอ้สัตว์
อะไรครับ
ตอนนี้ว่างไหม เอ้า แล้วใครเนี่ยไอ้เฮียชวนกูทำเฮียอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
มึงชนรถกูไอ้สัตว์ไอ้เด็กเหี้ยหัวควย เหี้ยได้รถเร็วสักคันวะ
แต่พูดพี่
เดี๋ยวนี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวนี่
ครับ
เฮ้ยไปงัดไปงัดที่โผล่พี่ที่นึงดิ
อะไรนะยัง
ที่โผล่ที่โผล่แวะไปกับพี่แป๊บนึง
ได้ได้ได้
ให้กูไปชุดนี้เลยปะ
ได้ไปเลยจุดเนี้ย
ไปดิรอนี่ก่อนนะมาโชว์
เอา ฮัลโหลลูกมิเกลเฝ้ารถให้ด้วยใครก็ได้ลูกก็ได้
เร็วๆมาโชว์เฝ้าหน่อย
หนูเฝ้ารถไป
มีเกลไหนอ่ะ
ไม่นี่ไง เฝ้าเฝ้าเฝ้าป้าหน่อย
รถพี่ไงรถผมช้า
หนูเหรอ
มิเกลอยู่นู่นไงให้หนูให้จุนด้วย
ไหนพี่มีเกล
ตำรวจแม่งมาแน่
นี่ไง
พี่พี่มี
แต่ระวังเจอตำรวจนะ
ทำไมตำรวจเยอะหรอ
โอ้ย พี่ยังไม่ได้ปล้นอ่ะ พี่ยังไม่ได้งัดในนั้นเลยสักรอบนึงเลย แต่รอบเนี้ยพี่ว่ามาแน่คนละคันเลยเฟี้ยวๆเองอะพี่ ตาลีน่าตาร้ายเสียโอเคบ้างงัดทีเดียวแล้วไปนะ
อ๋อ ผมว่าตำรวจดักนะ
ลองวนดูก่อนปะล่ะ ลองวนดูรอบๆก่อนปะล่ะ
ได้ลองก่อน
เอาปะวนวนดูเคลียร์ก่อนปะ
ไม่เลยล่าสุดมาแถวไหนมา
โอ้ยงัดไกลอีกงัดแถวอื่นเลยไม่แถวนี้ เฮีย เช็คก่อนเช็คก่อนเช็คเช็คให้รู้ก่อนเช็คให้รู้เช็คให้เรียบร้อยก่อน ห้าร้อยโลสีขาวจอดนานแล้ว พี่เดาว่าของบึ้ม
สีขาวไม่ของเราเหรอ
ไม่แน่ใจว่าห้าร้อยโลสีขาวอะนะ
อ่ะ
เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองทวิตไอ้ดักแชทถามก่อน
รถเดียวเลยป่ะ
เออสองร้อยสี่สิบโลอ่ะเฟี้ยวๆเลยจอดนานแล้ว สองร้อยสิบโลคันใหญ่ๆสีขาวอ่ะจอดจอดนานแล้วจอดนานแล้ว
ตรงไหนอะ
คันตรงนู้นนะไม่ใช่ตรงนี้นะคันตรงนู้นนะเลยไปอีกอ่ะ
กล่องมาไงอ่ะ
เนี่ยสองคันนี้แหละ เอวคันหน้าไปคันหลัง
บล็อกพี่ ต้องจอดไกล
เอวคันหน้าเลย ขอให้โชคเลยเชิญขอให้โชคเลยเชิญเปิดมาจับจับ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  ปั๊บ โคตรน้อยเลยเฮีย ไม่เอาละเฮียเศษเหล็กโดนจับ ไปลูก เชื่อได้โคตรน้อยเลย
ได้เท่าไหร่พี่อะ
หกสิบเอง
เท่าไหร่นะ
หกสิบ
ผมได้สองร้อยเจ็ดสิบ
โอ้โห อือซ่า
แล้วก็กล่อง lucky box แล้วก็เหรียญเงิน
โอ้โหเฮียเลือกถูกคันข้างหลังอย่าเลือกไอ้พวกรถห้าร้อยไอ้สองร้อยสิบโลเลย
อ่ะ ไม่รู้
แม่งไม่คุ้มเลยว่ะ
หมายถึงเฮียเหรอ
เออดิรูปเลือกผิดคันนะดิไม่คุ้มเลย
ผมว่าร้อยยี่สิบ แน่น
อะไรนะ
พวกร้อยยี่สิบโลนั่นทุกคัน
เออจริง เช่นคันหลัง คิดว่าจะตามไปฆ่าที่พี่เคยทำ พี่ใช้วิธีการจอดอย่างเงี้ยแล้วพี่ตามไปฆ่า เฮ้ยแล้วใครมางัดเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอสัตว์คิดว่าเอาซะแล้ว
ไม่ได้อยู่แล้ว เกียวโดนเหรอ
กลับมากูแหนมเนี่ยไม่เอานะ
หมดหมดรถ
หมดรถเหรอ
เฮ้ยพี่น่ารักจังวะพี่เฉินแต่งตัวเลยอะ
เรามาหมดรถนะ
ปล้นคนนะดิ
ไอ้บ้านเหลือร้านไหนบ้าง
ตอนนี้เหรอตอนนี้เหลือหมุนสองหมุนอะ
หมดแล้วเอสยังก็ดีเหรอ
เออนั่นนั่นเหลือใช่นั่นแหละครับเชียว
ไม่ผมบอกให้โทนี่งานคันหน้าสัตว์เลยกูเลือกผิดคันเนี่ย
ไว้ร่วมงานกันใหม่เฮีย
แล้วมันร้อยเออเออ
เข้าแป๊บนึง
เดี๋ยวนี้พี่ขับวีโกงวีโก้ เฉินพี่เฉิน พี่เฉินพี่เป็นพี่น่ะดูพี่พี่ส่องดูดิพี่เป็นมันระเบิดรถพี่นั่นนู่นตอนโบอะ
อะไร อะไร ไหนวะ
ระเบิดรถพี่อยู่ เรียบร้อย
ไอ้เจ็ดแม่ ไอ้สัตว์
อะไรครับ
ตอนนี้ว่างไหม เอ้า แล้วใครเนี่ยไอ้เฮียชวนกูทำเฮียอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
มึงชนรถกูไอ้สัตว์ไอ้เด็กเหี้ยวัวควาย ไอ้เจ็ดเด้ย
ขับรถให้พี่หน่อย
พ่อมึงตายไอ้เด็กเหี้ย สัตว์เด้ยกูต้องไปพาวใหม่อีก
อะไร
ไม่เดี๋ยวพี่โกรธอะไรปีเตอร์ไม่ชอบ
เออ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
แล้วแลมโบอ่ะพี่หลงเขากว่าจะซื้อให้พี่แล้วเดี๋ยวพี่บอกว่าเขาใจดำอยู่แล้ว
มึงไปหาปล้นรถมาให้กูเลยนะไอ้สัตว์กูไม่มีรถเลยทีนี้ เลยยำเอ้ย
ไม่นะคะเมื่อกี้รถใครรถพี่เหรอ
รถกู
อ้าวแล้วกูจะรู้ไหมเนี่ยว่ารถมึงพี่
เหี้ยควายเอ้ย
มึงซื้อรถตั้งแต่ตอนไหนกูจะรู้ไหมเนี่ย
แม่งเอ้ยสัตว์เอ้ย แล้วกูจะไปปล้นยังไงวะเนี่ย เชี่ยเอ้ย
อะไรพวกนั้นก็ผิด
ขึ้นรถมาคนหนึ่งนี่เป็นหูไปตายกูหน่อยดิขึ้นรถมาคนหนึ่งนี่ เป็นหูไปตายกูคนหนึ่งนี่
อะไรวะ
เออ อ่ะ
เร็ว
แล้วกูจะรู้ไหมเนี่ยมึงซื้อรถมาตอนไหน
ไอ้ควายเอ้ย
เผาทิ้ง
เหี้ยเอ้ยเหี้ยจริง
คนเดียวเลยอ่ะคนนู้นคนเดียวเลยอ่ะ
รอบนี้มีตำรวจนะไอ้เรื่อง
อ่ะทำไง
ตำรวจชุมนะมึงไวๆนะไวๆเลยนะ
เออทำไงทำไง
เออเดี๋ยวพี่งัดแล้วพี่รีบขึ้นรถมึงบอกว่าเราจะหนีทันโอเคไหม
อ่าโอเคตามนั้นโอเค
สัญญาได้ไหมจะไม่ทิ้งกู
อ่ะเอาสัญญา
ถ้ากูโดนกูหนักเลยนะ
เออเรารักกันแค่นั้นพอ ผมให้แค่สองโค้งแค่นั้น พี่รู้อยู่
ถูก
กี่ลายกี่ลายแล้วผมแม่งทำเป็นศพแค่นั้นอ่ะ
เฮ้ยสุดยอดมึงขับดิมึงขับดิมึงขับดิ
เอาไปไหนอ่ะ
มึงขับสิ และเช็คเช็คที่หลอมเช็ครอบๆก่อนนะเพราะว่ามีตำรวจดัก เช็ครอบๆก่อนเช็ครอบๆกูก่อนนะ
อืมอืม
เดี๋ยวนัดเดียวเลย
ขอแค่สองแง่นะ
ก็มันดักมุมอื่นอะดิ เฮ้ยเฮ้ยสีแดง
เฮ้ยพี่อันนี้รวยอันนี้รวย อีไอ้เหี้ยขังแสงอะไอ้เหี้ย
กลับรถรอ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 
ไม่ทิ้งกันไอ้เหี้ยคนในแดนด้วย เฮ้ยกลับอยู่
จะทิ้งกูได้สั่นเรือง
เออ มีพี่มีผมแค่นั้นแหละไอ้เหี้ยคนในแกในแดนด้วยกัน
จัดไปน้อง ไอ้เหี้ยขยะ
ได้ ได้อะไรมา
คอปเจ็ด copper ไอ้เหี้ย
แล้วพี่ได้อะไรอ่ะ
เหล็กกูจะเอาเหล็ก
เฮ้ยผมว่าเหล็กอ่ะคันเล็กมีไว้พี่เอาไหม
ไอ้เหี้ยเสียงมากเลยนะมึงจะเอาอีกรอบเลยเหรอ
คนในแดนไม่เคยคิดจะกลัวไป
บนหลัง ข้างหลังสีขาวโอ้ยพี่เหี้ยมันขึ้นไปแล้ว
คันนี้คันนี้คันนี้เออเอาเลย
ไหน
เชื่อน้อง
เอาไปทำเหี้ยอะไรคันนี้กระจอก
ไม่คันนี้มีมันชอบเก็บเหล็ก
มันจะเก็บทำเหี้ยมันจะเก็บได้สักเท่าไหร่กันไอ้ควายสิบโล เฮ้ยเอาพวกเมื่อกี้ปะล่ะคันเมื่อกี้สีน้ำเงินเอาปะล่ะน้ำเงิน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 เอาปะ มึงตั้งรถรอเลยมึงตั้งรถรอกูเลย เฮ้ยเพลงเฮียอะไรวะ
ขอแค่สองโค้งแค่นั้นตำรวจมาเอ้า
จะทันเหรอวะ อุ้ยเรื่องเอ้ย สี่ร้อยไอ้เรื่องไปเลย
มีอะไร
เหล็กสามร้อยไอ้สัตว์เหล็กสามร้อยแท่งพอแล้ว
มีอะไร เฮียเดือดเลยอะ
เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน กูว่าคนคงเลิกทำเหล็กสักพักอะ
เริ่มเหลา
คนเออ
มันดีกว่าไอ้
คนเลิก
เรื่องเราละ
คนคงเลิกทำเหล็กกันไปสักพักอะ เชี่ยของโคตรเยอะเลยเรื่องมึงเลือกถูกคันดีไหวน้องยอดจริงว่ะ
ขอแค่สอง ไม่ไม่ไม่มีหกสิบโลใกล้ๆด้วยผมว่าแม่งมาเป็นเพื่อนกันแค่นั้นอ่ะ
สุดยอด
เชื่อ
ไอเรือจะกลับไปโอกาสโดนเยอะนะไอ้สัตว์
ถ้าพี่กลัวพี่ไม่ใช่พ่อบ้านละผมอุตส่าห์ผมอุตส่าห์นับถือพี่เป็นพ่อบ้านนะเว้ย ไอ้เชี่ยโคตรเสียชิบหายรถพรมแดงก็มีกลัวอะไร
ฮัลโหลไอ้น้อง
airdrop
ไอ้ดอกบอเออได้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  แค่นี้แค่นี้
พี่มันมีคนหนึ่งที่ถ่ายรูปนะเว้ยแต่ผมไม่รู้ว่า
ใครวะ
ไอ้รถที่มันจอดตรงพุ่มอ่ะไอ้รถหกสิบโลอ่ะที่แม่งจอดตรงพุ่มแม่งคว้าโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วแม่งก็ถ่ายรูป
เปลี่ยนเสื้อผ้าดิ
ฮะ ไม่ แล้วเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วคือให้ผมมา
เขาจำมึงไม่ได้หรอก ไป
ตาบอดอ่ะมันคงแม่งคงตาบอดอ่ะ
<laughs> เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้คือเสี่ยวนะอันนี้คือนะ
ไอเรื่องเราจะไม่ตายใช่ไหมเนี่ยต้องไป airdrop นะไอสัตว์
เออ ต่อไหมเนี่ยเอาไงต่อไหมต่อก่อนไหมหรือว่าไง
แวะแวะดิแวะแวะสักรอบดิแวะกูสักรอบ
เออเออเออ ขอแค่สองบาร์พอ
ไอเรื่องจะไม่เกมจริงเหรอไอสัตว์รอบนี้ว่าตำรวจมาแน่มึงเชื่อกูดิ
อ่ะถ้าอย่างนั้น
มึงเช็ครอบๆก่อนมึงเช็ครอบๆก่อนโอเคไหม
อ่ะโอเค
รอบๆไปถึงรอบๆรอบๆซอยแถวเฮียเนี่ยมันเผื่อมันดัก พี่ว่าดักเอาปะ
ไม่ดักเชื่อผมไม่ อุ้ย ร้อยยี่สองร้อยห้าสิบโลพี่ว่าไง
คันนี้กูเอาไปแล้ว
เฮ้ยไปเลยว่ะ เฮียโคตรเที่ยเลยทำร้ายผู้หญิง เฮ้ยเห็นแล้ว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 
ไหนอะไรเห็นที่อะไร
ไม่เดี๋ยวเอาง่ายๆถ้า
เออ
ถ้าถ้าผมทายถูกว่าคันนี้มีเหล็กคือพี่พี่พี่ถ่ายรูปผมแล้วเอาไปห้อยคอเลยนะโอเคไหม
จัดไปน้อง
โอเค คันนี้มีเหล็กซ้ายเนี่ยคันนี้ซ้ายมีเหล็ก
กูว่าโดนรอบนี้เอาปะผมว่าโดนนะปะ เย็ดแม่โคตรน่าโดนเลยผมบอกให้ ปวดพวกก็อย่างเงี้ยเฮียโคตรน่าโดนเลย มีจริงว่ะ
เป็นไง
ร้อยแท่งไอ้เรื่อง
ผมบอกพี่แล้ว แค่สองโค้งถ้าตำรวจแม่ง
มึงแม่งของจริงว่ะ
ตำรวจแม่งมากันอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โหยควายกูตายแล้วมั้งกูโดนจับกูเกมกูเกม
อย่าพึ่งดิอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอาไว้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 อย่างเงี้ยถือว่าล้มล้างกันได้โอเคไหม
ไอ้เหี้ยกูเกมกูเกม
เอาไว้ไปเลยไหมไปดรอปเลยไหม
โหเหี้ยจริงไปดอกกันเลย
เอาก่อนดีกว่าจะตายแล้ว
เหี้ยจริงไอ้เวรตายเอ้ย กูกะแล้วว่ากูตาย
โรงพยาบาลไหมไปนอนโรงพยาบาลไหม
เออเออนอนนอนนอน
เออ
เฮ้ยเฮ้ยกูตายกูตายจนได้ว่ะ จากกูไม่เจ็บมึงก็ทำจนกูเจ็บ เชี่ยไม่อยากใส่ชุดนี้นอนโรงพยาบาลเลยว่ะเฮียแม่งเสี่ยงไปว่ะ เผื่อแม่งหมอมาตำรวจตำรวจเฮียมากูโดนจับอีก รอบคอบไปดีกว่าเฮียเปลี่ยนชุดดีกว่า เคยโดนจับเพราะความประมาทมาแล้วว่ะไม่เอาดีกว่า เชี่ยรถแม่งโคตรน่างั้นเลย
I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at what I know.